มหากาพย์ดิไอคอนกรุ๊ปสะเทือนแรงทุกวงการ โดยเฉพาะวงการบันเทิงระส่ำหนักเหล่าคนดังที่ทำและเคยทำหน้าที่พรีเซนเตอร์โดนพุ่งเป้าทันที แต่ที่นั่งไม่ติดโดนสังคมจี้หนักก็3บอสดารา กันกันตาถาวร มินพีชญาและแซมยุรนันท์ที่รั้งทั้งตำแหน่งผอ.และยังขึ้นเวทีเชิญชวนให้มาร่วมเป็นครอบครัวดิไอคอนแม้แต่ละคนจะยืนกรานในความบริสุทธิ์ไม่มีหุ้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนโยบายธุรกิจรวมถึงชี้แจงเส้นทางรายได้แต่สุดท้ายไม่รอดถูกออกหมายจับพร้อม 15 บอสดิไอคอนในข้อหาใหญ่ฉ้อโกงประชาชนและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์แม้จะยื่นคำร้องขอประกันตัวก็ไม่เป็นผลชีวิตพลิกจากซุปตาเดินก้มหน้าเข้าสู่เรือนจำทันที ผ่านไป 2 เดือน DSI มีความเห็นสั่งฟ้องทั้ง 18 บอสในความผิดฉ้อโกงประชาชนและเกี่ยวข้องกับแชร์ลูกโซ่เนื่องจากพยานหลักฐานชี้ชัดว่าธุรกิจมุ่งหาสมาชิกมากกว่าขายสินค้าเดินหน้าส่งสำนวนต่อพนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษทันทีไม่มีใครรู้ว่าอนาคตของ3ซุปตาจะได้กลับสู่โลกภายนอกเมื่อไหร่และจะยังมีโอกาสหวนคืนสู่วงการบันเทิงอีกหรือไม่กับภาพลักษณ์ที่พังทลายจนยากจะกู้คืนมาขณะเดียวกันคดีนี้ก็ยังสร้างแรงกระเพื่อมให้เหล่าดาราคิดหน้าคิดหลังก่อนรับงานอย่าเอาเงินเป็นตัวตั้งเพียงอย่างเดียว วงการบันเทิงสุดช็อกเมื่อได้รับข่าวร้ายว่าพระเอกนักสู้อ๋อมอรรคพันธ์จากไปอย่างสงบในวัยเพียง 39 ปี หลังต่อสู้กับโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจมานาน 2 ปี เพราะที่ผ่านมาคล้ายว่าพระเอกคนดังจะอาการดีขึ้นเรื่อยๆ แต่สุดท้ายปาฏิหาริย์ไม่มีจริง โดยในพิธีรดน้ำศพยังเป็นครั้งแรกที่สังคมได้ทราบว่าอ๋อมมีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายแล้ว คือดาเรียเชฟรุกสาวชาวโปแลนด์ซึ่งพบรักกันที่เกาะเต่าสถานที่โปรดปรานของอ๋อมดาเรียร่ำไห้ตลอดเวลาที่จัดงานส่งสามีเป็นครั้งสุดท้ายสร้างความสะเทือนใจให้บรรดาแฟนๆและคนที่มาร่วมงานขณะที่เหล่านักแสดงที่ได้ร่วมงานกับอ๋อมก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาคือพระเอกน้ำดีที่ไม่ควรจากไปเร็วแบบนี้ ยกให้เป็นการเลิกของคู่รักที่กองเชียร์ทั้งประเทศรู้สึกอกหักไม่แพ้กันนายณภัทรใบเฟิร์นพิมพ์ชนกประกาศลดสถานะถอยความสัมพันธ์กลับสู่ friend zone หลังก้าวข้ามใช้คำว่าแฟนได้เพียงปีกว่าแม้ทุกอย่างจะดูสดใสแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีปัญหาพัดพามาเป็นระยะกระทั่งทั้งคู่ยอมตัดสินใจเลิกทั้งที่ยังรักกลับมาเป็นเพื่อนที่หวังดีงานนี้นายยังขอเคลียร์ข่าวที่หลายคนเพ่งเล็งไปที่คุณแม่วอนอย่าโทษใครผม balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีเองด้านใบเฟิร์นยอมรับเสียใจมากอาจต้องเจ็บปวดแต่นี่เป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว
อยากขอโทษพี่ๆคราวที่แล้วนะคะที่เฟิร์นแบบว่า
จากไอดอลคู่รักหวานต่างวัยไม่มีใครคิดว่าความรัก 15 ปีของนัทมีเรียกับพระเอกปากแดงอั้มอธิชาติจะลงเอยด้วยการจากลาแม้ที่ผ่านมาทั้งคู่จะจับมือฝ่ามรสุมข่าวลือกันมาไม่รู้กี่รอบแต่ครั้งนี้ยอมเจ็บแต่จบโดยนัทเป็นฝ่ายเอ่ยปากขอหยุดความสัมพันธ์หลังรู้สึกถึงความต่างทั้งความคิดไลฟ์สไตล์รวมถึงเป้าหมายในชีวิตขณะที่อั้มยอมรับตกใจแต่ก็เคารพการตัดสินใจ พร้อมโต้ข่าวลืมมือที่
ที่ยังมองว่า
3 ที่โยงไปยังบุคคลอื่นรวมถึงนางเอกสาวเจนี่ที่โดนหางเลขไปด้วย
ฉันเนี่ยคิดถูกแน่นอน
นักร้องสาวยุค 90 ยังขอย้ำ รักครั้งนี้ไม่มีใครผิด เมื่อไปกันไม่ได้เราแค่แยกย้ายกันเดิน ยังมองความรักเป็นสิ่งที่ดี แม้ชีวิตคู่จะพังทลายถึง 2 ครั้ง 2 ครา ข่าวการหย่าร้างที่เป็น Talk of the Town แห่งปี พีคสุดต้องคู่นี้ พีเคโยเกิร์ตจรดปากกาเซ็นใบหย่าปิดฉากรัก 12 ปี หลังลือสนั่นฝ่ายชายอยากมีโลก2ใบ เรื่องการนอกใจใครๆก็รับไม่ได้ พลังโซเชียลแท็กทีมในฐานะเพื่อนหญิงพลังหญิง รุมประณามพีเคจนเจ้าตัวเสียหลักจนแทบไม่มีที่ยืนในสังคม กระทบถึงงานพิธีกรที่เคยเฟื่องฟูก็ถูกยกเลิกเกือบหมดยอมรับผมผิดผมรู้ตัวลั่นนี่คือจุดต่ำสุดของชีวิตที่ต้องเผชิญในวัย
ภรรยาเสียใจ ทำให้เพื่อนๆเสียใจยอมรับผิด เต็มๆถ้า organize ไหนหรือว่าบริษัทไหน
50 ปีแม้ทั้งคู่จะ move on ในเส้นทางของตัวเอง
ยังเห็นความสามารถอยู่
แต่เชื่อว่าประสบการณ์ครั้งนี้จะเป็นบทเรียนของคาสโนวาตัวพ่อไปอีกนาน